ถามยายทำไหม
ยายออนโอ้เสียงแหลมไปไง <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
จะเอาชมไก่น้ำก่อน
ฮะ
ไข่
ล้างไก่
ล้างไก่
สลายน้ำ
ยายไปเอาไก่มาเหรอคะ
ไก่ไก่
นี่ต้นมะกอกทุกคน
อ๋อเขาเอามาขาย
นะมาขายให้
มะกอกเทศ
หนูนึกว่ายายไปเก็บมา นี่
ไปดูเดี๋ยวเดินเข้าไปเดี๋ยว
ไข่น้ำมานี่
พาไป พาไปหายายออน
ดูยายออนทำยังไงไปดูเดี๋ยว
อะเดี๋ยวไปให้ยาโดนหมกแอบ
นี่ อันนี้คือไก่นะคะทุกคน ขอนั่งกับยาย
จ้ะ จ้ะอย่างนี้
อันนี้คือไก่นะคะ ทุกคนใครเคยกินบ้างหรือว่าใครเคยเห็นบ้างก็คอมเมนต์มานะคะ
จ้ะ
อร่อยมาก ถ้าไปทำเป็นแผ่นๆเนาะเราก็ไปทอดกินอ่ะ
จ้ะ
จะรสชาติเหมือนปลาหมึกทอดเลย
ไก่
ไก่
สลายน้ำจืดไง
สลายน้ำจืด
นี่ยายออนเป็นพี่สาวแม่
ใช่ ใช่ที่เราเรียกยายเพราะเราเรียกตามหลานๆเนาะจริง ๆ ก็คือ ถ้าเรียกตามศักดิ์ที่ถูกต้องต้องเรียกป้าถูกไหม
ใช่
อืมแต่โจแต่โตเมื่อก่อนเธอก็เรียกแม่ใช่ไหม
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือพอเขามาก็คือยายมีหลานแล้วก็เลยเรียกตามหลานๆหมดเลย
ไปไหนหัวได้หน่อย
ไปเล่นกีฬาพุ่นล่ะ
อ๋อ
อืมเมื่อคืนกลับกันมากี่โมงคะเด็กน้อย
สี่ทุ่มลูก
สี่ทุ่ม
จ้ะ
ไปดูกล้องห้วยไร่กลับบ้านสี่ทุ่ม
อืม ไปดูกล้องห้วยไร่ไปดูหมอนทองนะนักเตะหมอนทอง
อ๋อไปดูเตะบอลหมอนท้องตั้งแต่บ่ายสองนู่นเนาะ
จ้ะ
เด็ก
เหมือนซักผ้านะครับ
ๆโอ้ยายเหมือนซักผ้าเลยอะให้หนูช่วยไหม
นั่นแหละ
เองทำไม่เป็นหรอก
เหรอก็เหมือนซักผ้าเลยอะ
เขายังไม่เคยทำเลย เขายังไม่เคยทำเลย
ตัวเขายังเป็นคนไปเก็บมานะกับยายมอนปีหนึ่ง
เก็บแบบนี้ยากกว่าเนี่ย แล้วก็มาตีเนี่ย ใส่ไม้หีบตีตีตีแตบ
มาตีแฮม
เหรอ
แตบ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 ยังไง
เขายังไปเดินตากน้ำน่านอะทุกคนน้ำมันเย็นมากอะมันมีอยู่ปีหนึ่งปีแรก ๆนะคะมายได้ไปน้ำน่านแล้วก็ไปเดินเก็บกับยายมอน เมื่อสองปีที่แล้วเนาะน้ำเย็นมากแต่สนุกมากค่ะ
ดูยายออนทำ
ไม่รู้ยังมีคลิปอยู่ไหมถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะไปหาคลิปให้
ต้องไปเก็บใหม่ นี่ ใครเคยกินบ้างครับ
นี่คือวิธีการทำเป็นสาหร่ายที่เกิดที่มาเฉพาะตอนหน้าหนาวใช่ไหมคะยาย
จ้ะ
อืม เป็นสาหร่ายนะทุกคน
มันมีตอนนั้นน่ะ
มันคือสาหร่ายนะทุกคนตอนแรกไมค์ก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันเหมือนตะไคร่แต่จริงๆไม่ใช่มันคือสาหร่ายนะคะ
ในหน้าฝนเราก็ไม่ได้กินแล้ว จ้ะ
แล้วก็จะเกิดแต่ในน้ำไหล
ใช่ แม่พี่แม่พี่อาไปเก็บน้ำน่าน
อืม
อืม
ได้ตั้งสี่ร้อยมาลูก
โอ้โห
โอ
กองละห้าสิบ
้ เต็มเลย
พงละห้าสิบบาท
เต็มเลย
เอาไว้ให้
อืม เขาไปเก็บมาน้ำน่านแล้วก็มา
เบิด จ้ะ
อืม
ขายให้เหรอคะยาย
จ้ะ
อืม
อ๋อ ก็ไปให้ลูกเขยน่ะ
ให้ลูกเขยไปทำกินอีสองแคว
ทำให้ลูกเขย.